เจินจีเหรอเอ้ยไม่ใช่แอสเซนกาปรับใหม่
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
อยู่ในทีมคีบถือดาบ จะไหวหรือเปล่า ไปดู เอ้า โกลเด้นเติมเกมปรับราคาใหม่ยกแผงในเว็บมีมากกว่า ห้าสิบ แพ็คคูปอง และเติมไวเข้าภายใน ห้า นาที มีทั้งเติมในเว็บและในไลน์เติม อาร์ วี บนเว็บได้เร็วสุดๆ เปลี่ยนกันใช้แลก Open ไอ ดี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพร้อมบริการเติมเกมอีกมากมายต้องโกลเด้นเติมเกมนะครับผม โอ้โหหอนอีกแล้วบรู ใครกำลังดีขอแนะนำแอดมินต้น TP7 มีให้เลือกเยอะ skin rare เพียบ และมีผู้ติดตามเพจมากกว่า สองแสน คน ชื่อเพจใต้คลิปครับผม
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอวี
ตะกี้คอมผมค้าง เข้าดิสปุ๊บคอมค้าง เดี๋ยวผมให้ไม่เกิน สิบ นาทีเลย ให้ไม่เกิน สิบ นาทีคอมผมจะค้าง
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
บูมปีโป้ ไม่อยากเล่นกับพี่ไง <laughs> ทำไมปีโป้ถึงทำแบบนี้วะปีโป้ทำไมถึงทำแบบนี้ บอกบอกก่อนทำไมปีโป้ถึงไม่อยากเล่นกับคุณลี่แค่นั้นมันจะจบกันไปนะ แต่เจนจีเราพยายามจะจะพยายามจะเล่นสเก็ตบอร์ดแต่ไม่มีสเก็ตบอร์ดให้เล่นแล้ว <laughs> แต่ทุกครั้งที่เราอยู่ในบ่อมันจะมีสเก็ตบอร์ดให้เล่นแล้วเว้ยคนดู ตอนเนี้ยเหมือน meta จะเปลี่ยนเลยนะ เพราะว่าไอ้สเก็ตบอร์ดอ่ะมันเหมือนบีเจนเลยเว้ยคนดูไอ้ skill ของมันอ่ะ ถึงมันจะ stun เหมือนบีเจนนะแต่มัน stun นิดเดียวแต่มันก็ยังมี stun นะเว้ยคนดูมี stun มี damage อย่างเงี้ย ตอนเวลาฝั่งตรงข้ามตุยยกเขายกทีมใช่ปะแล้วเวลาเกิดมากันหมดเนี่ยขี่สเก็ตบอร์ดมาชนเราสวนได้เลยนะเว้ยคนดูก็ประมาณนั้นก็รอดูกันไปแต่เกมนี้ เรามีแอสเซนกาที่เพิ่งปรับใหม่มานะครับผมเนี่ยโอ้โหสวยแซ่บ <laughs> แอสเซนกาปรับใหม่สวยแซ่บเฮ้ยมันได้จุกๆกันไปไงแล้วก็ที่เกมตะเกียที่ผมบิดคุณน้ำตาลใช่ปะคือผมอ่าเขาเรียกว่าที่จริงผมรู้ครับว่าอะไรเกมนี้คุณน้ำตาลจะเล่นแต่คือผมไม่ให้คุณน้ำตาลเล่นเพราะว่าอะไรรู้ป่ะมี
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
main mage กับ main roam อยู่ด้วยกันไงเออนี่คุณน้ำตาลก็จะตอนนั้นบอกว่าอะไรถ้ามี mage กับ roam ตำแหน่งทับกันเดี๋ยวไม่เล่นนะคะ ประมาณนี้เนี่ยคือผมรู้น้ำตาลเนี่ยผมก็เลยแบบ อะไรนะแกล้งแกล้งลืมเฉยๆ
มังกรของเราถูกโจมตี
ผมก็เลยแกล้งลืมไงเพื่อสิ่งที่ดีที่สุดนะครับผมก็หนึ่งดึบไม่พอสองดึบแล้วกันแจ๊ะเย้โอ้โห slow slow ด้วยอัลลาแต่โดนยิงไปนัดหนึ่งโอ้ใจเย็นนะ สวยครับสวยครับเอ้าเอลสูเอลสูคุณสู้เหรอเอลสูคุณคุณสู้เหรอเอลสูคุณสู้เหรอโดนนะโดนนะโดนหมดเลยอ่ะ <laughs> มัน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 เอ้ยว่าแอสเซนกาตัวก็โหดนะว่าไปเอ้ยเนี่ยตะกี้สร้างเสาและฝั่งตรงข้ามมันก็ทำอะไรไม่ได้ด้วยน่ามันจะมีอะไรดีกว่ามากมากมากกว่านี้นะนิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่งป้าเดี๋ยวเรารอโซนมังกรกันเลยนะผมสิ่ง object ที่ดีที่สุดของพวกเราตอนต้นเกม เราต้องได้มังกรนะครับผมเนาะก็ผมพูดทุกคลิปนะ ผมให้เครดิตของคุณโตเกียวเกียวเลย คือแบบ object ที่ดีที่สุด object ที่ดีที่สุดตอนต้นเกมคือ มังกรนะครับผมถ้าเราได้มังกรคือเราจะชิงความได้เปรียบจากฝั่งตรงข้ามได้หมดเลยนะครับผมเนาะทั้งเราฟาร์มไวใน fight ก็ดีมีเพิ่ม damage อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะครับผมถ้าเราได้ dark เนี่ยมันอาจจะยังไม่ค่อยได้อะไรอ่ะในตอนสองนาทีนะครับผมเนาะก็ถ้าเราฟาร์มจบอะไรได้ก็ตีมังกรให้ได้นะครับผมถ้าเราได้มังกรก็ทีมเราได้เปรียบเลยเว้นแต่เราได้มังกรแล้วเราตุยยกทีมอย่างเงี้ยยังไงก็มาไหวครับเกมนี้ชิวๆนะเนี่ยเจอพลังนาฬิกาทรายคนดูแป๊บนึงนะผมขออนุญาตเช็ค <laughs> มันหายไปตอนหน้าต่อตากูเลยประมาณนี้ <laughs> นี้ <laughs> ผมจะรีวิวให้ทุกคนได้ดู
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ว่าไอ้นาฬิกาทรายของแอสเซนกามันสามารถเป็นเสาให้กับเรียวมะได้ลูดเว้ยคนดู มันสามารถเป็นเสาให้กับเรียวมะได้ลูดไงมันจะทำให้สองดึบได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวรอแอสเซนกาค่ะหรือว่าเสกเสกเสาให้เรียวมะได้ลูดก่อนเสกเสาหน่อยครับเสาหาทับทิมสยามน่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยดึบดึบได้ด้วยสองเนี่ยชาร์จชาร์จแบตชาร์จชาร์จแบตชาร์จชาร์จแบตแล้วโดนเลยแล้วก็ใส่ใส่เลย เฮ้ยเอาอะ เนี่ยเป็นเป็นเสาให้เรียวมะได้รูดนะเอาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นี่ดูดูเอ้ยคนดูแป๊บนึง skill หนึ่งผม cooldown อยู่ skill หนึ่งผมดูดาวเดี๋ยว อ้าวพี่เบลเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ขอขอเสาใหม่ กาก ห้ามเล่นนะครับตัวกากกากอะไรเอ้า
กำลังไป
เอ้า โอ้ โอ้
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
โอ้
super creep กำลังถูกส่งออกไป
เลิก เลิกเลิกเลิกไปจบจบ จบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
<laughs> กูนึกว่ากูจะได้สองเดิมอะไรวะ กู <laughs> ได้สองเดิม คิว แซด หลอกกู เฮ้ยอะไรอ่ะก็ตอนแรก คิว แซด บอกว่าอะไรนะมันสามารถสร้างเสาให้แบบ อาร์ โอ อี โหนต่อได้สามารถแบบทำอะไรได้นู่นได้นี่ได้นั่นอย่างเงี้ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อ่ะแล้วแล้วแล้วทำไมเรียวมาสองดึบให้ไม่ได้อ่ะ คิว แซด หลอกผมนะอันนี้ผมต้องร้องเรียนกับ คิว แซด แล้วอันนี้ค่ะว่าหลอกลวงผู้บริโภคนะแล้วคือผมต้องฟ้อง คิว แซด ไหมครับโดนนะเจ๊ไปหนึ่งทีแล้วก็ปัง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เจ็บเจ็บเจ็บเอาฉี่ไม่เล่นเหรอ ฉี่ฉี่เล่นตะกี้ตายนะฉี่เล่นตะกี้คือตายนะไป strike from the core สวยมากมากน้องก็ไหวๆกันนะเราเราตีบ้านกันก่อนน้องหลบหลบใจเย็นมันมีโดรนมาโดรนมาใจเย็นระวังโดนโดรนระวังโดนโดรน เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยไม่เป็นไรเว้ยน้องไม่เป็นไรเว้ยน้องสู้ๆกันไป สู้ๆกันไปสู้กันในแบบของเราอะนะเฮ้ยไอเปโดมาแล้วไอเปโดมาแล้วมันจะเคลียร์คลิปยังไงต่อไอ้น้องไหนไหนไหนตัวจริงกันนะตัวไหนตัวจริงกันนะ มันลมผมอะอะไรวะเฮ้ยผมเล่นยังไงดีวะเอ้ยผมต้องไปช่วยโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์นี่นี่ไอ้โจ๊กเกอร์ใส่ไหมครับโจ๊กเกอร์แค่ไปแปะจบเลยตายปังเจ็บเจ็บเจ็บมากเจ็บเจ็บมากเจ็บมากทนไม่ไหวทนทนไม่ไหวแล้วทนทนไม่ไหวแล้วเนี่ยมัน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
flicker หนีมัน flicker หนีแล้วโอเคไม่เป็นไรนะเอลสูโอ้ยตะกี้กระสุนคนนะตะกี้เอลเอลสูกระสุนคนนะถ้ามันอยากสวนก็มาดิ หลบหลบดิจิมอนเฮ้ยโดนโดนปิดนะโดนปิดนะปังสวยครับ <laughs> ไหวเว้ยไหวเว้ยคิงก็มาแล้วหมูคิงก็มาแล้วว่าเดี๋ยวเราตีมังกรกันต่อครับเราเราตีมังกรกันต่อคิวดาบช่วง top form เว้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะอะไรวะเดี๋ยวดูดูใหม่นะคนดู ชึบนี่มันสามารถส่องดึบได้ตะกี้ผมดึบใส่กำแพงครับไม่ไม่เกี่ยวกับ skin แอสเซนกานะเออไม่ไม่เกี่ยวกับแอสเซนกานะโอ้อย่างอ่ะ มาได้ด้วยอะไรมันต้องยกเปล่าไม่ไม่ใช่อ่ะก็แบบเวลาสร้างเสานาฬิกาทรายว่ามันจะเหมือนเป็นเขาเรียกว่าสิ่งกีดขวางเลยอ่ะคนดู มันจะเป็นสิ่งกีดขวางเลยอ่ะอันนี้เป็นขื่อเก๊นะคนดูขื่อเก๊ขื่อปลอมๆขื่อกากๆอ่ะเอ้ยเอาใหม่ดิแอสเซนกาผมจะเอาดูใหม่ดูใหม่ ดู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  เลิก กาก ผมไม่ได้ดึบผิด มันดึบไม่ได้ <laughs> ผมไม่ใช่ดึบผิดเยี่ยมมากครับลิกเตอร์ ชีวิตของคุณแรกอะเดี๋ยวโดนโดนนะโดนโดนนะโดนนะตัวไหนตัวจริงกันนะแล้วทำไม skill สองกูไม่โดนอีเปโดวะเป็นไปไม่ได้ ได้ยังไงกันวะโอ้คิงคิงโดนเดอร์คิงโดนเดอร์โอ้อย่างนะอุ้ยโอเมก้ามา ช่วยด้วยช่วยด้วยเอ้ยเราต้องไปช่วยแอสเซนกานะโอ้โหโดนว่ะอะไรเฮ้ยใจเย็นอะไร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  เอาไงดีวะสไตล์ฟอร์มเดอร์คอสวยมากครับผมขอบคุณครับ นะแต่เพื่อนเพื่อนเราก็ไหวอะเออเพื่อนเพื่อนเราก็ก็ไหวทุกคนนะเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะคุณพงซีเอชโคตรโหดเลยแต่คุณพงซีเอชตายตัวแรกนะคุณพงซีเอชตายตัวแรกนะให้มันได้ช่วยๆกันไปนะนี่โดนโดนคิวดาบแบบจ้องจ้องมองนะจ้องเพ่งหนึ่ง เอ้ประมาณนี้ประมาณนี้เปิดสกอร์อ๋อ <laughs> อ่าอ่าถึงเวลาเปิดบิน <laughs> ไปนะเหมือนคุณคุณพงเปิดบินพงซีเอชเปิดบินให้มันได้จบๆกันไปเดี๋ยวคนดูไปเว้ยไปเว้ยเราตี object มีอะไรเกิดก็ตีไปครับตอนเนี้ยถ้าเรายิ่งตี object เยอะอะทีมเราก็จะรวยไวขึ้นด้วยคนดูนี่ประมาณนี้ประมาณนี้สนุกสนุกกันก่อนเฮ้ยหรือว่าเราไม่ต้องกลัวคีร่าแล้ววะคนดูไอ้คีร่าแม่งแพ้ทีมกูหมดเลยนะ <laughs> เฮ้ยหรือว่ามันไม่ช่ำวะคุณน้ำตาลมันมันไม่ช่ำใช่ปะไอ้คีร่าไม่ช่ำไม่ช่ำมันไม่ช่ำอันนี้มันมันดับมามาแก้โจ๊กเกอร์เฉยใช่ปะนี่ถ้าเป็นคีร่าช่ำๆนี่เละ ไม่ไม่ไหวแบบไม่ไม่ไหวเลยนะผมแต่อันนี้แบบนี่นิดนึงไงนิดนึงไงโดนนะโอเมก้าเป้าเจ็บเจ็บโอเมก้าเจ็บมากป่ะเดี๋ยวเราตี Dark Slayer แล้วก็จบบ้านฝั่งตรงข้ามกันเลยครับผมลุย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 เกมนี้ เป็นประจักษ์ให้เราว่าแอสเซนกาก็ combo กับเรียวมะได้แค่แข็งนะครับผมแต่ไม่สามารถ combo กับเรียวมะได้ที่แบบไอ้สร้างสิ่งปลูกสร้างแล้วเรียวมะสามารถส่องดึบได้นะโอ้อะไรวะ เป็นเรื่องไปช่วยเลยมันก็เหมือนเรืออาต้าเออใช่มันจะเหมือนเรืออาต้าเลยอ่ะคนดูมันเป็นสิ่งกีดขวางครับแต่มันเป็นสิ่งกีดขวางแบบปลอมๆมันทำให้เรียวมะเล่นยากแค่นั้นมันก็เรียวมะก็แค่ แค่ เออไม่รู้เหมือนกันนะก็ประมาณนั้นนะ แป๊บนึงคนดูเพื่อนเราบวกกันละแต่คีถือดาบยังฟาร์มอยู่เลยกำลังไปซอยกำลังไปซอยครับเอเซนก้ามีความสามารถในการแข่งตัวเองด้วยนะคนดูเว้ยโคตรโหดเลยอ่ะโดนโดนนะโดนโดนนะโดนนะ โอเคมีคนตุยไปแล้วมีคนตุยไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยยีนาโอ้ยีนาแย่อย่างล่ะโอ้หมูคิงแย่อย่างล่ะโอ้มาได้มาได้มาได้โอ้ยใครปล่อยบนวะเฮ้ยใครปล่อยบนวะเออเออเต็มเต็มที่เลยครับอยากอยากปล่อยไหนเอาเลยเอาเลยเราเราทำ wave กันได้เราทำ wave กันได้ไปเว้ยไปเว้ยไปกันต่อโอเคบนแตกกลางก็กำลังจะมาเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ เอาหน่อยนะเอาหน่อยนะไปเราไปกันต่อครับเราไปกันต่อคลิปเข้าสองทางนะเฮ้ยเราเราเราเคลียร์กลางกันก่อนไหมเราเราเคลียร์กลางกันสักคนเราเคลียร์กลางกันสักคนแต่ก็ไม่เป็นไรนะผมไอ้คีคีร่ามันสู้อะไรพวกเราไม่ได้แล้วเว้ยไอ้คีร่ามันสู้อะไรพวกเราไม่ได้แล้วเว้ย แต่ ฝั่งตรงข้ามมันมีกันเยอะเลยวะไม่ต้องตกใจโดนนะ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 แล้วเวลาผมจะเข้าไปอ่ะเอเซนก้ามันก็จะ stun ผมแล้วก็ โหกูตาย <laughs> รอดได้ไงวะ <laughs> นะไหวไหวกันไหวกันไหวกัน นิดนึงนิดนึงเราทำ wave ก่อนไหมครับนี่ <laughs> ก่อนเลียดก่อนเลียดในหัวผมละก่อนเลียดอยู่ในหัวผมละแล้วทำ wave กันก่อนไหมครับ <laughs> ทำ wave ไหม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 นี่แล้วเราก็ต้องมีข้อข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่างจากฝั่งตรงข้ามนะเนี่ยแล้วแบบเวลา object เกิดเนี่ยเราเราไม่ตีกันหรอเป็น Dark Slayer เนี่ยโดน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 นะนี่ไอไอยีนาอยู่ไหนวะเฮ้ยผมไม่เห็นยีนานะถ้าถ้ายีนามานี่ผมตุยเนี่ยเราแบบถ้าอะไรมันเราไม่แน่ใจเราก็ต้องแบบนิดนึงก็ต้องกลัวกลัวกันสักหน่อยนะครับผมป้าเดี๋ยวเราเอ้ยมันมาโซนมังกรว่ะเราเราไล่พวกมันออกเราไล่พวกมันออกแค่นั้นพอแล้วเราก็จะตี Dark Slayer นะครับผมใจเย็นนะเราไม่ต้องตีมังกรนะโอ้โห โอ้เอเซนก้ากูโอ้ตัวหายไปเลยใจเย็นครับค่อยๆเล่นเดี๋ยวเราต้องทำ wave ให้ฝั่งตรงข้ามมาได้เคลียร์ wave ก่อนนะเนี่ยประมาณนี้ประมาณนี้แบบถามว่าเชิงเชิงกรอ เชิงกรอมาแล้วนะนิดนึงนิดนึงเราต้องทำ wave อีก wave เว้ยน้องเร็วๆถ้าฝั่งตรงข้ามมันจะมาปิดเราว่าเราถอยก่อนนะถ้าถ้ารู้ทรงว่าฝั่งตรงข้ามมันจะมาปิดอะแล้วฝั่งตรงข้ามมันก็ต้องเคลียร์บนเว้ยแล้วเราก็จะตี Dark Slayer ได้ง่ายๆเนี่ยง่าเอาว่า มาเว้ยปกติผมจะไม่ทำ wave นะ Dark Dark เกิดผมตีแต่นี่คือแบบผมเกิดการพัฒนาละคีบถือดาบจากแบบอะไรฝีมือซูต้นตอนนี้กลายเป็นซูหกสิบดาวละ ตอนนี้คีบดาบฝีมือซูหกสิบดาวละแล้วก็เราจะปล่อยล่างเว้ย บีบให้ฝั่งตรงข้ามมันแบบทั้งอะไรอะตีมังกรแล้วเราก็จะบีบไฟมันประมาณนั้นแต่ผมต้องทำ wave บนนะผมที่จริงอะฉี่ต้องทำ wave บนเว้ยแต่คือผมกับฉี่สองคนไปด้วยกันได้ไง เออเยี่ยมจริงๆเลยมึงมี flicker ขอ ให้มันสนุกสนุกกันก่อนนะ ประมาณนี้มันๆกันหน่อยมันๆกันหน่อย นิดนึงนิดนึง ไปเดี๋ยวเราทำร่างครับเรายังมีร่างให้ทำอยู่นะเรายังมีร่างให้ทำอยู่นะเรายังมีเสียแล้วก็ปังเจ็บเจ็บมากเจ็บมากมากเจ็บมากมากเจ็บจนทนไม่ไหวจะอยู่ไม่ไหวลำพังเมื่อไม่มีเธอโอเคปั๊มปั๊มปั๊มแต่งนะเอ้ยได้ดาบแดงแล้วเว้ยเฮ้ยดาบแดงมาง่ายจังวะคนดูนี่ไงเพราะว่าดาบแดงมันลดพารานะผมพาราของมันลดลงแล้วก็ damage ลดลงด้วยแต่คือมันได้ cooldown ไงตอนนี้ cooldown ผม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะ cooldown ในตัวผมอะก็นิดนึงนะนิดนึงนะถ้าฝั่งตรงข้ามจะเล่นก็โดนดิฝั่งตรงข้ามจะเล่นก็โดนเอ้ยเปโดแม่งเล่นกูแล้วเพื่อนเพื่อนเราเล่นกันโหดคนดูนะให้เพื่อนเราเปิดบินกันเลยให้มันได้จบๆกันไปนะไปไปเลย let's go ฉีเราโคตรโหดลิกเตอร์เราก็โคตรโหดเอ้ยเฮ้ยไอฉีกับลิกเตอร์แม่งสู้ไม่ได้แต่ผมกำลังไปพี่จ๋าพี่จ๋ากำลังไปเออกำลังไปอาฉีสู้ๆเออเอ้ยฉีฉีสลับของฉีสลับของฉีพยายามสลับของโอ้ยสวยสวยครับสวยครับเต็มที่นะเต็มเต็มที่นะเต็มที่นะเอ้ยฉีมันสลับของหรือว่ามันได้เกิดแล้ววะ เฮ้ยมันสลับของคนดูว้าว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 นี่นิดนึงนะถึงเขาแบบจะไม่ตุยแต่เขาสูญเสียตังค์ไปจำนวนมากนะครับผมน้อง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตังค์ของเขาที่เสียไปอ่ะเออก็ ไหวๆนะน้องเฮ้ยแต่เลือดเหลือเจ็ดร้อยเองนะเว้ยคุณดู เสียอ่าเหลือสามสิบสามกูใครจะอดใจไหววะเลือดป้อมเหลือแค่นั้นอ่ะ ใครมันจะไปอดใจไหววะน้องให้มันได้จบๆกันไปเด็กก็ก็ก็มาเด็กก็จะโอโอเมก้าคิงคิงออกมาแล้วไอ้ผมผมตีมันมันมาเข้าเด้อผมผมตีมันมาเข้า <laughs> ผมตีมันมาเข้าแล้วระวังนะระวังนะ เฮ้ยไอ้ฝั่งตรงข้ามมันเอาคืนแล้วว่ะไอ้ฝั่งตรงข้ามมันเอาคืนพวกเราแล้วว่ะเอ้ยคุณคุณชักจะเอาใหญ่นะคุณคุณจะตี dark หรือจะยังไงไอ้ฝั่งตรงข้ามแล้วบ้านโบนะไอ้ฝั่งตรงข้ามตี dark อยู่อ่ะบ้านบ้านโบนะน้องโบ เอ้ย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 มันจะตี dark ว่ะเอ้ยมันตี dark เว้ย dark แตกแล้วโอเคประมาณนี้ประมาณนี้น่าเราเสีย dark แล้วมันไม่เสียป้อมด้วย มาไม่เป็นไรคนดูชิวชิวนะชิวนะเกมนี้ก็ให้มันได้จบๆกันไปนะผมนิดนึงนิดนึงไงนิดนึงไงนิดนึงไงอยากอยากได้ blue ไหมใครอยากได้ blue ผมไม่เอาแล้วใครอยากได้ blue เอาไปเลยผมไม่ใช้แล้วแต่ตอนนี้เราต้องออเล่นป่ะหรือว่าเราต้องกันในอ่ะต้องทำ wave ว่ะ โอ้โดนกอดเลยอ่ะแล้วเกมนี้คือคนตัดต่อก็ตัดต่อนานอีกแต่ก็ให้เป็นประจักษ์แล้วนะผมว่าแอสเซนกา patch ใหม่ตัวมันแค่สวยแค่สวยอันนี้ยอมรับอย่างหนึ่งแกต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะคีบถือดาบแอสเซนกามันสวยแต่แค่มัน combo กับคีบถือดาบได้ผมนึกว่าจะ combo ได้มากขึ้นแต่ก็เหมือนเดิมอ่ะคนดูแค่มันสามารถแช่แข็งตัวเองได้แค่นั้นเองมีแค่นั้นจริงๆครับมีแค่นี้เลย <laughs> มันมีแค่นี้เลยไอ้โกเวลานี่ก็โหดจังเลยว่ะอะไรวะเจอปูดิวะ โดนปูเลยข้ามคือใหม่ข้ามไม่ได้นะครับผมถือว่าเอาใหม่
ป้อง โดนมันโว้ยอ่านเมนโว้ย
นะขอบคุณห้าสิบจากคุณอาร์ เอ็กซ์ คิว ด้วยครับสมัคร
สมัครเมมมายังไม่เคยจองได้เลยพี่จ๋า
อือหือคุณ อาร์ คิว ครับสมัคร member แล้วก็จองจองได้นะครับผมถ้าถ้าสมัคร member กับผมนะเอ้ยเจ็บเจ็บมากเจ็บมากเจ็บมากโดนแอสเซนก้าแน่โดนแอสเซนก้าแน่ Sandstorm Quicksand นโดนดิวะก็ก็โดนโดนโดนเทพเจ้าทรายผมนะควิกซันนี่นิดนึงไงนิดนึงไงไปไปเว้ยตีบ้านแตกตีบ้านแตกเอาหน่อยเว้ยพวกมันน่าจะเล่นบนเอ้ยมันจะเอาปูมาแท้นะเอ้ยเอ้ยอย่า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 เสกปูมาเรียกกองยานรบมาเดี๋ยวนี้โดนโดนนะแจ้ไปหนึ่งทีโอ้โหเลือดไม่ลดเลยโอ้โหเกาะมันเด้งอีกอืมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเอาไงต่อไงต่อน้องๆเอ้ยฉี่มันทำ wave อยู่นะโอเคโอเคพยายาม นิดนึงนิดนึงนิดนึงฉี่ฉี่ทำ wave อยู่ฉี่ทำ wave อยู่เปิ้ลเปิ้ลยืด
ของเราถูกโจมตี
ใช่เดี๋ยวผมเล่น ล่างไหมหรือว่ายังไงอ่ะ ฉี่เล่นล่างต่อไหม ฉี่ มันถึงเวลาของพวกเราละฉี่มานาแค่นี้ยังไงก็ไหวเว้ยน้องไหวไหวไหวอ้า เพื่อนกูตายไปแล้วไม่เป็นไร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  speed ยาว speed ยาวน้องน้องให้ไวเลยน้องให้ไวเลยเร็วเร็วเร็วไอ้ฉี่เร็วลองรองเท้าตีไวนะน้องเร็วฉี่เร็ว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 ยีนามาว่ะแต่โดนโดนนะโดนนะยีนามาโดนโดนโดนนะน้องโดนโดนนะน้องโดนนะมันมันมันเสียเกิดมันเสียเกิดช่างมันดิวะช่างมันดิวะ
กูแค้นไอ้เหี้ย กูแค้นตรงนี้นะมึงทำให้กูเป็นแบบ
百四年、邪を切りしあき、ふるさとの歌。
Yeah, bro. Yeah. Yeah. <laughs> ชนะแล้วเว้ย
สวัสดีครับพี่ชาย
ก็นิดนิดนึงไงมา งั้นเดี๋ยวเราก็จะไปกันต่อเลยนะครับผมเนาะก็ป่ะจบละสำหรับคลิปนี้นะครับผมถือว่าเป็นบทสรุปให้กับทุกๆคนแล้วว่าแอสเซนกาไอที่มันแบบเวลามันเสกนาฬิกาทรายขึ้นมาใช่ปะมันจะ ทำให้เรียวมาไม่สามารถส่องดึบได้นะครับผมเนาะเพราะว่ามันจะเหมือนเป็นขื่อปลอมอะคนดูขื่อปลอมอย่างเช่นอ่าของเรืออาต้าประมาณนั้นเรืออาต้าเรือมาก็ส่องดึบไม่ได้นะประมาณนั้นนะครับผมเนาะก็ combo ที่แท้จริงสำหรับอ่าแอสเซนกากับเรียวมาเลยก็คือ stun มีแค่นี้นะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จบละสำหรับคลิปนี้เออก็พูดสองรอบแล้วนะก็คลิปหน้าเป็นก็ฝากกดติดตามคลิปดาบกันด้วยนะครับผมไปงั้นคลิปนี้ก็มีละสักใครบาย กับผมดีนะเกมนี้ไม่แพ้ตุ๋ยบ้าน <laughs>